สวัสดีค่ะ มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศ ว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงเสียพระทัยและพระทัยสลายที่แม้จะทรงได้รับโอกาสให้กลับมาสวมเครื่องแบบทหารในการยืนเฝ้าหีบพระบรมศพอีกครั้ง แต่ทรงถูกถอดสัญลักษณ์ อี อาร์ ออกจากพระพาหาหรือบ่า ซึ่งเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญประจำพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ทำให้เจ้าชายตัดสินพระทัยที่จะสวมฉลองพระองค์สูทแทนเครื่องแบบทหารในพระราชพิธีพระบรมศพในวันที่ สิบเก้า กันยายน เพื่อหลีกเลี่ยงความอัปยศหลังทรงทราบว่าเจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์กซึ่งทรงได้รับอนุญาตให้กลับมาสวมเครื่องแบบทหารเช่นกัน ยังทรงได้รับอนุญาตให้ติดสัญลักษณ์ อี อาร์ ได้ เครื่องหมาย อี อาร์ เป็นอักษรรหัสประจำรัชกาลหรือ Royal Cipher ในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ซึ่งตัวอักษรเต็มคือ E I I R มาจากคำว่า Elizabeth the Second โดยคำว่า Regina เป็นภาษาลาตินแปลว่า Queen ส่วนด้านบนเป็นรูปมงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ดที่ทรงสวมในพิธีราชาภิเษก และเมื่อมาถึงรัชสมัยของพระเจ้าชาลส์ที่สาม ก็มีการทำ อี อาร์ ประจำพระองค์เตรียมไว้แล้วเช่นกัน เจ้าชายแฮร์รี่ทรงยืนเฝ้าหีบพระบรมศพรวมกับพระนัดดาของสมเด็จพระราชินีอีกเจ็ดพระองค์ ได้แก่เจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแห่งเวลส์ ซึ่งสวมเครื่องแบบทหารเช่นกัน ซาร่าทินดาลกับปีเตอร์ฟิลิป พระธิดาและพระโอรสในเจ้าหญิงแอน พระราชกุมารี เป็นเวลา สิบห้า นาทีที่เวสต์มินสเตอร์ฮอลล์ เจ้าหญิงเบียทริสกับเจ้าหญิงยูจินี พระธิดาในเจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์ก เลดี้หลุยส์วินเซอร์ กับเจมส์วินเซอร์ไวท์เคาเซเวนธิดาและโอรสในเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งเวสเซ็ก กับโซฟีเคาสเตดแห่งเวสเซ็ก แม้เจ้าชายแฮร์รี่จะทรงเคยประจำการในแนวหน้าที่อัฟกานิสถานถึงสองครั้ง แต่ก็ถูกห้ามสวมเครื่องแบบทหารในพระราชพิธีก่อนหน้านี้ เนื่องจากทรงไม่ใช่ราชวงศ์ที่ทรงงาน แต่พระเจ้าชายชาลส์ที่สามทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตเป็นกรณีพิเศษที่ทรงเข้าร่วมยืนเฝ้าหีบพระบรมศพที่เวสต์มินสเตอร์ฮอลล์ เพียงแต่ถูกห้ามติดเครื่องหมาย อี อาร์ ขณะที่เจ้าชายแอนดรูว์ซึ่งไม่ใช่พระราชวงศ์ที่ทรงงาน กลับทรงได้ติดเครื่องหมายสำคัญนี้ บนแบบพลเรือนโทเต็มยศ ก่อนหน้านี้เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเป็นหนึ่งในทหารราชองครักษ์ในสมเด็จพระราชินีทำให้มีสิทธิ์ติดเครื่องหมายนี้ แต่เมื่อทรงถอยจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงทำให้ทรงพ้นจากตำแหน่งต่างๆในกองทัพด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากเกิดความหวังที่จะนำไปสู่การปรองดองระหว่างเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ หลังจากทรงพระดำเนินเคียงกันในริ้วขบวนพระบรมศพที่เคลื่อนเข้าสู่พระราชวังเวสต์มินสเตอร์เมื่อวันพุธ และถูกเปรียบเทียบกับเมื่อครั้งทรงพระดำเนินด้วยกันในขบวนพระศพของเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ